มะม่วงงามเนาะเออ
โอ้ย อาบย่าชี้ไป
เออ
ไปทำเป็นถุงเป็นถุงแบ่งกัน กินที่นา แล้วก็เอาไปให้ปู่ของย่าพาด้วย
โอ้ เป็นมะม่วงอะไรนี่
มะม่วงอะไรนะนี่นะ
มะม่วงอะไร FC ดู
โอ้โหตอนนี้
ไม่รู้เขาเรียกมะ
มะม่วงน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้
เป็นแม่ค้า
อ๋อมันใหญ่เนาะ
บอก
นะคะตอนนี้
น้ำดอกไม้ใหญ่มาก
ตอนนี้อะไรออกมา
เล่าเรื่องราวให้ค่อยฟังก่อนค่อยไม่เข้าใจ
เออ
อันนี้นะบอก
มะม่วงนี้มาจากไหน
ลุงป้าซื้อมา
เดี๋ยวเจ้าอย่าพาเจ้าใส่ไปถุงละสี่หน่วยก่อน มันครบคนบอ
เออเอาเอานี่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 
อ่าสี่หน่วย สี่ลูก อ่ะอ่ะนับ
ถ้า
เออ
เด้อ
ถ้าถ้ามันครบคนแล้วก็ค่อยเติมใส่เติมใส่เติมใส่ให้มัน
เออเอาสี่สี่แล้ว
อ่ะอ่ะเอาอันอันครอบครัวภายแน่
เอานี้ย่าชี้
อันนี้เป็นแม่ค้าแล้วนะคะตอน
นับนับจากนู้นมาเลย
เออเอามา
ใส่ไปถุงละสี่หน่วยสี่หน่วยไป
จะนับนับง่าย เออแล้วสลับกันลูกเล็กลูกใหญ่
เอาเรามา
ค่อยถ้าแบ่ง
อ้าว
มะมะม่วงนี่มาจากไหน
ปันนี่อย่าให้ค่อย
อันนี้
ขายมะม่วง
ลุงป้าซื้อมา
อันนี้ของ
ซื้อมาและทีนี้ตอนแรกว่าจะขาย
เสือพาไป
จะว่าจะพายูทูบไปขายมะม่วง
เออ แล้วทีนี้
แล้วก็ทีนี้
ที่
อันนี้เน่า
ก็เลยนางมารบอกว่า
อันนี้เน่าแยกไว้ก่อน
ไม่ต้องไปขายป้า เดี๋ยวค่อยเหมาเอง
เมาเมาให้ยู
โอ
เหมาให้ยู
้
ทูบ
ทูบเบอร์ที่นาแล้วก็ไปให้ปู่ของย่าพา
อ๋
อืม
อ่าคนละสี่หน่วย
อ
เอาอันนี้ป้าไทยบ้าน
อ๋อ
อืม
อ่าชี้
อืม
ได้ทุกคนเนาะ
นับจากนั้นเลย
ป้าในบ้านเสือบ่
เออ ป้าไทยบ้าน
ท้ายบ้าน
ต่อไปก็แอน
อ่าไปก็แอน
ก็ไล่ไล่ไปตามนั้นนะไล่ไล่ไปตามเพื่อนนะ
เออ อืม
ป้าดอกม่วง
อืม
ไล่ไปตาม
งามขนาด
งามงามงาม
เพื่อนตาม
ขนาดเลย
อ่ะ
เออ
น้ำดอกไม้งามมากพี่น้องเอ้ยมะม่วง
เออ
มะม่วงบ่หวาดบ่ไหวเอาเอา
แอน
อ้าว
เปรี้ยวบ่
แอนเปรี้ยว
เปรี้ยว
มืดบ่
อืมมืด
เออ
เออปปดา
เออปดาลืม
เอาปลาดาก่อน
ไม่ดาข้ามไป
เอออ่าปดาแล้วก็ปะเปรี้ยวปดา
อ่ะ
เออปดา
แล้วก็มืด อ่าน้องกระปุนี่มืด
อืม
เออ
อืม
เออ อันนี้คือเราเรานับถุงอย่าเพิ่งปิด
มื ด
เดี๋ยวก็จะเอามาแต้มอีก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเติมอยู่เนาะ
เออ
เอออย่าเพิ่งปิด
เออ อัน อันนี้ก็เป็นของ
เออแล้วก็ไอ
คุณอนุวัฒน์
คุณอนุวัฒน์เออให้ทุกคน
ให้ทุกคน
และจ่าเอ็มด้วยจ่าเอ็มอยู่เนาะ
เออ
เออจ่าเอ็ม
จะเอ็ม จะเอ็ม
วัด
จ่าเอ็มกลับมาก็คงจะได้อยู่ดอก
บ่ได้มา
แม่นบอก
บ่ได้
เนาะ
เมื่อเลยเมื่อเลย
มาไดเพิ่นเมื่อเลย
อ๋อเมื่อเลยงั้นก็ไม่ต้อง
บ่ายเพิ่นก็เมื่อเลย
อนุวัฒน์
เห็นในคลิปเพิ่นนะ
อ่า เออปุ๊
อืม
อ่า ต่อไปก็
เป็น
ปูพอง
ปูพอง
เออภาษานำบอ
ภาษาด้วยอ่ะแบ่งกันทุก
อ้าว
โอ้วันนี้
คน
อืม
เป็นแม่ค้าละคือเดี๋ยวเนาะขายผ้าแล้วมาขายมะม่วงเนาะ
เป็นแม่ค้า ขายผ้าแล้วไก่มะม่วง
อ๋อ อันนี้ป้าบอกว่าถ้าเป็นปู่กับย่าจะให้พิเศษค่ะ
อ้าวพิเศษถุงพิเศษ
เพิ่นจะกินกับข้าว
เออเอาใส่อีก
เพิ่นจะกินกับข้าว
เอา
เอออ่ะ
บัดนี้ลุงป้าเดสัน
อันนี้อันนี้ภาษา
เออ
อันนี้ปู่พองอันนี้ปู่ของย่าพา
แยกไว้ก่อน อันนี้ปูพองไว้ตรงนี้
อันนี้ลุงป้าเลย
อ่าลุงป้าเลย
อ่า
เออ
เดี๋ยว
อืม
ลุงป้าหน่วยใหญ่ๆใส่เข้าไปสี่หน่วย
อืม
เลือกหน่วยใหญ่ก่อนหน่วยใหญ่ๆ
อืม เออนุ่นปุ๊ใหญ่ๆข้างๆหน่อยเออนั่นละนึกข้างบนมือปุ๊นั่นน่ะ
หน่วยใหญ่ๆ นี่บ่
เขาก็เขาก็สลาด
เออ นั่นแหละ
เอาอันนี้ก็ลุงป้า
เออลุง
จ้าเขาก็
บัดนี้
ป้า
เขาก็สลาดเนาะใต้
ของเฮากะใจเจียเข้าไปดู
อ่ะ
ใจเจียเข้าไปอีก
อืม
อืม
มาใส่คนละลูก
นี่เอา
เอาเอาใส่
คนละลูกสิ
ใส่อันนั้นลุงป้าไปนั่นนี่ปุ๊อันนี้ให้แกไป
เอา
อ่ะอันนี้ลูกน้อยๆก็ใส่คนละ
อืม
ไปเอาใส่ไปคนละ
ลูกไป
บ่บ่
ลูก
เป็น
บ่ใส่
ไม่ได้
ห้า
กับพนักนั่งกันกินอยู่นี่เลยน่ะนะกิน
ห้า อ๋ออ๋อ
บอส
โลด
กิน กินอยู่นี่เนาะ
แมน
เอางั้นก็เอาออกมาคืน
เอาออกมามากินโลด
อ่ะได้คนละสี่ลูกจะได้เสมอกัน
จะได้เสมอกัน
มันก็หลายอยู่ได้มันกินบ่เบิดดอก
บอก
เอาใส่ไปคนละหน่วยก่อนไป
อ่ะโป๊ะ
แมนบ่
ใส่ไปก่อนคนละหน่วยมันยัง
อ่ะอ่ะลองคนละหน่วยกัน อ่ะ ตามมติ
บ่
ตามมติ อ่ะ ลองดู
ใส่เข้าไปคนละหน่วย
อืม
ใส่เข้าไปให้มันครบคู่ถุง
อืม
เอาใส่เข้าไป พูดไผพูดมัน เหลือเขาว่ากินว่าเหลือกินของไผของมันก็ได้ตัว
เออ
บ่เหลือ
เหลือ
เหลือบ่
บ่เรือ
บ่เหลือ
พอดีแหละกินในถุงไก่ถุงไม้นี่ไง
เหลือนี่ไง นี่ไง ครบแล้ว
โอ้
นี่ไง นี่ไง
เหลือสามลูก
นี่ไง
โอ้
เด้เด้
เอา
ย
เด้เด้คนละ
เหลือบ่
คนละลูกนี่
ลูก
เอาคนละลูก
ด้วย
นี่ไง เหลือ
สาม
นี่ไง
นี่เอ
เอ
สี่ลูกเออ
อ
อ
แต่พอดี
เอาไป อันนี้เอาไปใส่ใส่ขยะเลยปุ๊
อันนี้อันนี้ส่วนกลาง อันนี้
เอาอันนี้ก็กินตรงนี้
กินตรงนี้
เออ
เอาขึ้นไป
นั่นแล้ว
โอ้
อ่ะ
อุ้ยนี่ก็กินบ่หวาด
เสมอ
ขอบคุณ
บ่ไหว
ภาค
นางมานะคะ
เอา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 ย่าไว้ข้างบน
เอา อันนี้ก็ของปู่พองยา
จ้า ของลุงป้า
โอ้โหย่าป้า
ป้าก็เออ
ป้า
ลุงป้าขอบคุณ
อ่ะแล้วขอบคุณเลย
ขอบคุณนางมานะค
เอานั่งนั่งนั่ง
อ๋อเลือกแล้วบอนี่
ะที่เหมาให้
ขอบคุณนาง
เอาเลย
ขอบคุณค่
มานนะคะ
เอาเลย
ะ ค่ะ
ขอบคุณ อ่าขอบคุณพี่นาง
ขอให้
ขอบคุณนะคะ
มานนะคะ
ร่ำร่ำรวยรวยๆเด้
นางมานขอให้
อขอบคุณค่ะ
ลำลำรวย
ร่ำรวยคนมาให้ปู่รักษา
ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้
ๆโอ
เทวดา
เจริญรุ่งเรือง
คุ้มค้รองเด้
ย
เงินไหลกองทองไหลมา
อขอบคุณมากๆ
ไหลมาปัญหาไหลหนี
ดังแม่น้ำไหลมาไม่ขาดสายเด้อ
เออ
อ่าไปไปเนี่ย
อ้าวนี่เอา
สวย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 
สวยสวยสวย
สวยทุกลูกเลยนะคะ
เอา
สวยทุกถุง
ทุกคน
มันสวยหมด
สวยทุกถุง
สวยหมดทุกลูกเลยนะคะป่ะนี่ขอบคุณพี่นางมานนะคะ
สวยทุกถุงเลย
เอา
แต่มะม่วงกินแล้ว
ต้มไว้บาทนี้
อืม
เอาระบบไปนะ
มาแล้วนี่
เอาอันนี้ก็ไว้ให้
เหลือเออโอ้ปู
คนที่อยู่ที่อันนี้ เออ
ถ้ามีบ่มอันนั้นต่อ
เบิ่งเถอะ
นี่
นี่ค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยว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 
เอานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีหยัง
ให้เพอ
เฮาเฮามีบ่มตนโมออกสบานนะต่อบ่เนาะ
เออผมต่อเลย
เอามาทำไมกำลังเอามาบง
เออบ่ก็ไปเอาก่อนจ้ะ
เอาลังมา อันนี้เอาขึ้นไว้เชิงก่อน
มันมันได้แก๊สแต่นะยูฮันนะคือกันขึ้นแก๊ส
อืม
อ่ะต่อกดต่อกดต่อเลยนะคะ
ก็จะบ่มเลยจะบ่มเลยอ่ะกดกดแล้วบอก
ก็จะบ่ม
แล้ว
อืม
มะม่วง
อ่ะยาชีก็จะบ่มมะม่วงต่อเลยงานนี้
เออ
เพราะว่า
เป็น
เอาซะ
มีชาวบ้านที่บ้านเสาฤาษีเอามาให้เมื่อวาน
มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ใช่ค่ะ
มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
แล้วก็เลยเอาเราก็จะมาบ่มต่อว่ามันมีมันมีตะกร้ามันมีอันนี้อยู่แล้ว
อืม แมนแมน
เทลงพูดแบบนี้
ปาดหนูงามงามงาม
อืม
มันมีเน่าไหมถ้าเน่า
แกะบ่ได้โอ้
มันเป็นแก้วขมิ้น
ฉีกถุงเลย
เขาบอกว่าเป็นแก้วขมิ้น
อุ้ยแก้วขมิ้นลูกใหญ่มากดูทุกคน
อันนี้ชาวบ้านเอามาฝากเข้า
พี่น้องคือถ้าหวานนี้อร่อยมาก ถ้ามันสุกนะมันจะอร่อย
แต่ตะกี้ย่าว่าจะ
อืม
ไหว้ปู่ก่อนทีแรกเราก็
มะม่วงแก้วขมิ้นแบบลูกใหญ่ๆ
แมนนี่แหละแก้วขมิ้น
เราก็ มันย่ามันอันนี้
อันนี้อันนี้เน่าแล้วไว้กินไว้กินไป
ค่อยเคยปลูกนะ เอออันนี้
เออเลิกเลิกเอาหน่วยงามมัน
ค่อยเคยปลูกนะปลูกแล้วลูกใหญ่แบบนี้แหละ
อืม อืม
อืม
แล้วก็จะบ่ม
อืม
อืม
ป้าดากินข้าวกับอะไรเมื่อเช้าเนี่ย
ปลาทู
โอ้ยได้กินอีกแล้ว กินข้าวกับมะม่วง
เป็นเถอะ
ข้าวจะมาอัพปลาทูกับของทะเลเนาะ
อ่ะ
เขาไม่ให้กินเหรอ
แม่พิเศษแน่นเฟอร์เขาคาร่ำ
อ้าวเราไปบ่ม
กินข้าวกับมะม่วงนี่
ไป
ล่มพายุขนาดเลย
ไป
กินข้าวกับมะม่วง
เราจะเข้าห้อง เราจะเข้าห้องบ่ม
กินข้าวเหนียวมะม่วง
เออกินข้าวเหนียวมะม่วงนะจะ
อืม
แบบดีเลย
อุ้ยน่ากินมากเลย
เออดีมากกินเลย
โอเคเอา
เอาให้ค่อยถามเนี่ย
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ข้อยยังบ่รู้เรื่องรู้ราว เป็นหยังเมื่อคืเมื่อคืนเมื่อใดเป็นหยัง
เอา เอายาชีก็ยังไม่ได้ถามยาชีไปนั่งอยู่กับหมูมัน
ยังไม่ได้ค่ะ
เป็นจั่งใดอาการหาข้อย
เออ
มือ
ได้ยินพี่แอนมาฮอดพี่แอนว่าไปเยี่ยมคนป่วยเอาข้อยละว่าผู้ใดเป็นหยังข้อยละว่า
เออ
ข้อยก็บ่รู้เรื่องเป็นหยังเป็นหยัง
เออ
เมื่อคืนนี้เนาะ
เจ้าเป็นหยัง
ไปกินข้าวอยู่บ้านญาติที่
อืม
คุณยูโรเอาแกงอันเขาเรียกว่าแกง
อืม
อืมแกงเล่งแกงเล่ง
เลี่ยงมา
อืมอืม
นะเขาเซอร์เขาก็ไม่เคยกินจะเธอเนาะแต่ก็มันเซอร์พริกไทย
แกงเลี่ยงก็คือ
เออไม่ได้เป็นเพอ
บ่บางคนก็ใส่แต่เจ้าข้อยบ่ได้ใส่
เพิ่นตำใส่พริกไทยแล้วก็มีกะปิ
บ่ อ
ใส่ตำ
ืม
อ๋อ
กุ้งใส่น้ำ
อ๋อจัง
แล้วบัดนี้
เป็นสูตรแบบไทย
ซั่นน่ะ อ๋อ
กินข้าวอิ่มแล้วก็มาก็
นอนบ่
อาบน้ำนอน
อืม
อืม
อาบน้ำนอนแล้วก็ตื่นมาตีตีหนึ่งมันมันเจ็บตรงนี้
อืม
ก็เลยนอนเอ้ามันนอนไม่ได้ก็เลยนั่งนั่งลุกขึ้นมานั่งพิง
อืม
อืม
หายใจ หายใจลึกๆ มันจะเจ็บนะ
แต่มาบอกเพิ่น
เออก็เลยเอ้าก็เลยนั่งอยู่เอารอให้มันตีห้าตีสี่ตีห้าคนยังคอยไปโรงพยาบาลคิดว่า
อืม อืม
อืม
คิดว่าจะไปหาหมอถ้ามันไม่ดีอะนะวันนี้ก็เลย
รอไม่ได้นะ อืม
เออสั่งเจอดูมันมันคือเจ็บเฮาเจ็บเฮานะก็เลยว่าโอ้นึกหาเสือก็เสือไม่อยู่เนาะ
อืม
อืม
ถ้าปกติเสืออยู่ก็จะบอกให้เสือพาไป
อืม
อันนี้ปุ๊ก็อยู่หัวน้ำเที่ยง
พี่ยูโรอยู่ไกลกว่าข้อยแทนที่ที่โทรหาข้อย
ก็เลยนึกถึงคุณยูโร นึกถึงคุณยูโรก็เลย เออแต่ตอนแรกก็ไม่อยากรบกวนพี่ยูโรคุณยูโรหรอกแต่ว่า เออ
อืม
ลองลองโทรเราก็รับเลยนะโทรไปเราก็รับเป็นอะไรบอกว่าโอ้พาไปหาหมอได้อยี่บ่อันเจ็บนะเออเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อืมไปเอามา
แล้วก็มาเลย ก็เลยไป.
ไปไป
แกก็มีน้ำใจมาตั้งแต่พุ่นละมาเลยไกลก็มา
ค่ะ แล้วก็
ใครแต่พี่ยูโรมา
ไป เข้าห้องฉุกเฉินไปตรวจก็บอกว่าพี่ยูโรกลับเลยนะ
อืม
เดี๋ยว
อืม
หนูจะกลับรถโดยสารก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเดี๋ยวนั่งรออยู่นี่แหละเดี๋ยวกลับพร้อมกันก็เลย
อืม แต่เขาตรวจคลื่นหัวใจให้เจ้าอยู่วะ
เออเขาก็ว่าตรวจขึ้นหัวใจเขาก็บอกว่าเออขึ้นหัวใจก็ปกติน่าจะเป็นที่กล้ามเนื้ออักเสบได้ล้มได้อะไร
ตรวจ อืม
หรือเปล่าเขาก็เลยว่าไม่ได้ล้มไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าเอ็ดเดะธรรมดานะ
อืม
เออก็ถือว่า
เอาบัดนี้กะ พักผ่อนวันนี้ก็พัก
เออพักผ่อน
เพราะเมื่อวานนี่
ผ่อนไป
ค่ะ
นะย่าคิดในใจนะเพราะว่าป้าดาน่ะกินหมอกรู้ไหมค่อยก็คือกันนะกินแล้วเจ็บ
ลุกยะ อืม
มันสิพิษบอกมอง
ท้องคือกัน
อืม
ทำไม
กระพิษละกระเพาะ
เออ
ก็ไม่ดา
อืม
ผู้เฒ่าเนาะ
แล้วก็ยังนี่
เพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นก็ว่าน่าจะเป็นที่
อืม แล้วแล้วแล้วย่าโทรไปหาลุงลุงลุงว่ายังไง
กระเพาะด้วยเพิ่นก็ว่านะ
ลุงก็เป็นห่วง ป้าก็เป็นห่วงบอกว่าให้ไปดูป้าดาเมื่อเช้าลุงโทรมาบอกว่าให้
เออ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ให้ไปดูป้าดาถ้าป้าดาเป็นอะไรก็พาให้ป้าพาไปหาหมอ
เออ
จ้ะ
ขอบคุณคุณลุงคุณป้าแล้วก็ FC ด้วย
ป้าก็โทรไปหาบอกค่อยเมื่อเช้าเนี่ยป้าบอกว่า ลงมาดูป้าดาหน่อยเขาก็ว่าเขาลงไปเบิ่งแล้วแล้วว่า หมอบอกว่าตรวจขึ้นหัวใจมันไม่มีอะไร แต่แกน่ะหมอบอกว่าเป็นกระเพาะเขาก็ว่าตามหมอบอกนั่นแหละ
ลุง ลุงแล้วก็ไป
อืม
อันนั้นเนาะไปวัดบะเดือแล้ว
อืมแล้ว
แม่นแต่ว่า
ก็ได้ยินข่าว
วันนี้ลุง
ป้า
แล้วก็เป็นห่วงเนาะ
บอกให้ป้าดาเป็นทำไม
ให้นอนเวน
พักผ่อนพักผ่อน
นอนเวน
แต่ว่าให้นอนเวนนอนไม่ได้ ลุงบอกเมื่อเช้าเนี่ยบอกค่อยบอกป้าดาให้นอนเวนไม่ให้ทำคลิป ไม่ได้ลุงไม่ได้
โอเค เอา
โอเคประมาณนี้ขอให้ป้าดาหายไวๆจ้
จ้า ถ้าไม่ทำคลิปก็ไม่มีรายได้เนาะ
จ้
า
ข
า
อืม
อบคุณ
ขอบคุณ
ไป
ค่ะ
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 สวัสดี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะสำหรับ
คุณลุง
ค่
คลิปนี้ก็
คุณป้า
ะ
สวัสดีนะคะ
เด้อขอบคุณ FC เด้อ
ขอบคุณพี่ละมานด้วยนะคะขอบคุณ
จ้าสวัสดีค่
ที่นางมาร
ที่มี
ะ
ด้วย
มะม่วง